คาบการบ้านนะคะ ขออนุญาตแจ้งนิดนึง อาจจะตะโกนหน่อยนะ เพราะว่า ตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็สัญญาณก็ขาดขาดหายหายนิดนึงเนาะลูกๆค่ะ พรุ่งนี้ใส่ชุดพละนะคะ พรุ่งนี้ลูกๆต้องใส่ชุดพละพร้อมหมวกแล้วก็ผ้าพันคอให้เรียบร้อยนะคะ ใส่หมวกใส่ผ้าพันคอแล้วก็ชุดพละให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์แบบนี้ให้เหมือนเดิมนะคะ เรียนห้องนี้แหละ เพราะว่าเราลองซูมแล้วระบบมันตัด แล้วก็เด็กหลายคนก็เข้าไปไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็เลยตัดปัญหาคือใช้ระบบเดิมนี่แหละนะคะ พรุ่งนี้ใส่ชุดพละ ใส่ผ้าพันคอแล้วก็หมวกให้เรียบร้อย ใครเปลี่ยน background ได้ก็เปลี่ยน ซึ่งเราจะใช้ background นะคะ background นี้ เนาะลูกเนาะ ใช้ background นี้สีขาวด้านหลังตรงนี้นะคะ ใครเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนได้เลยพรุ่งนี้นะคะ
เปลี่ยนได้แล้วคุณแม่ทำให้
ส่วนคนที่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไร ใครที่เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลย ภาพคุณครูส่งให้แล้วเรียบร้อย นะคะ ในไลน์ของคุณพ่อคุณแม่ พรุ่งนี้เราจะใช้ background นี้กันคือสีขาวตรงนี้นะคะ โอเค พรุ่งนี้ก็เข้าห้องเช้าๆเหมือนเดิม แต่พรุ่งนี้จะรวมกันทั้งหมดสามห้องเลย ถามว่าจะมีห้องอื่นเปิดไมค์เล่นไหมคุณครูว่ามีแน่นอน ห้องอื่นคุณครูว่ามีแน่นอน แต่ห้องเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ เราอยากให้เขาว่าได้ว่าเนี่ยห้องปหนึ่งทับหนึ่งห้องครูฝนเนี่ยเสียงดังเปิดไมค์เล่นพิมพ์แชทเล่นนะคะ ห้ามพิมพ์แชทเล่นเด็ดขาดพรุ่งนี้ ไม่ต้องเปิดไมค์เล่นถ้าไม่สงสัยอะไรไม่ต้องเปิดนะคะ เข้าใจไหมคะ อย่าให้เขาว่าปหนึ่งเนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะ เด็กน้อยเกินไม่รู้เรื่อง อย่าให้เขาว่าได้ ตั้งใจเรียนปิดไมค์เหมือนที่เรียนกับคุณครูทุกวันนั่นแหละลูกทำดีแล้ว คนอื่นจะเสียงดังจะเล่นการปล่อยเขา เพราะว่าคุณครูคนอื่นเขาเห็นว่าใครทำดีใครทำไม่ดีนะคะ เสียงดังหน่อยลูกก็ต้องทนเอา เนาะ เพราะว่า คนเรามันไม่เหมือนกันลูกแต่ห้องเราทำดีแล้ว ลูกก็ทำดีต่อไป ทำดีคนมองเห็นค่ะ ลูกทำไม่ดีคนก็มองเห็นเหมือนกัน ไม่พิมพ์แชทเล่น ไม่เปิดไมค์เล่นตรวจสอบไมค์ของตัวเองระมัดระวังอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเปิดงานค้างเมื่อเช้านะคะ คือ คณิตศาสตร์ ส่วนคนที่ไม่ค้างแล้วคือลูกต้องเอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาเขียน
คุณครูฝนค่ะ
ค่ะลูก
คุณครูฝนค่ะ
ว่าไงคะ
หนูเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะคะพอดีว่าหนูมีธุระค่ะ
ธุระอะไรคะทำไมธุระบ่อย
มีธุระไปกับคุณแม่เพราะ
ฮะ ไปไหนนะ
อย่างแล้วครับ ไป
อ่ะน้องอันดาถ้ามีธุระไปได้เลย
คุณครูค่ะส่ง background ให้หนูหน่อย
อ่ะ น้องไนท์ว่าอะไรนะคะ
ค่ะ หนูไม่มีค่ะ
อันไหนลูก
background ให้หนูหน่อยค่ะ หนูไม่มีค่ะ
อ่ะได้ เดี๋ยวคุณครูส่งให้ใหม่นะลูกนะ เดี๋ยวค่อยโหลดเอาตอนเย็นนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆเอาคณิตศาสตร์เมื่อเช้าที่ค้างขึ้นมาที่ทำไม่เสร็จ เดี๋ยวครูฝนจะพาทำเนาะ ส่วนคนที่ไม่มีงานค้างอะไรเลย เอาคำศัพท์ขึ้นมาเขียนต่อ จะได้งานเบาลงมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูโชว์คณิตศาสตร์ก่อน ใช่หน้านี้ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่เนาะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูเฉลยตั้งแต่ข้อแรกเลยละกันนะคะ ว่าลูกๆ อ่า เป็นการทำตั้งแต่ทีแรกทบทวนไปอีกทีเลยละกัน อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อุ้ย อันนี้เราทำมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนาะลูกเนาะ เรื่องนี้มันจะง่ายเกินไปแล้ว เราทำมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แม่คะมีเสื้อสิบสองตัว ขายได้สี่ตัวนะคะ เหลือเสื้อกี่ตัว วิธีอะไรคะ วิธีอะไร เอาคุณครูคุยกับใครนี่
ลบ ค่ะ
ฮะ
ลบค่ะ
วิธีลบนะคะ ก็คืออันดับแรกเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนคือสิบสองลบสี่นะคะ เท่ากับ อย่าลืมช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม อ่ะ ลูกๆน่าจะทำแล้วนะคะ อันนี้คุณครูขออนุญาตทวนไปด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทันก็ทำตามคุณครูได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ คนที่เสร็จแล้วเอาคำศัพท์ขึ้นมาเขียนนะลูกนะ เขียนสักคำสองคำก็ยังดีลูก นี่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็หาค่านะคะ คือเอาสิบสอง เอ่อลบสี่ได้เลย
จะเขียน ว่าไงแม่
นะคะ สิบสองลบสี่เหลือเท่าไหร่คะ สิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่ สิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่คะ ตอบได้ไหมเนี่ย สิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่ ลูกๆตอบเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
แปด อ่า ดังนั้นนะคะ เหลือเสื้อกี่ตัว
แปด
ตอบเป็นเลขไทยคือตอบแปด แปดไทยนะคะ เด็กๆชอบลืมตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะโดนหักคะแนน เพราะว่าไม่ตอบเลขไทย เอ่อ ตอบเลขไทยนะคะ
คุณครูคะ คุณ อาทิตย์
นี่ ทำให้เป็นนิสัยเลย ถ้ามีโจทย์ปัญหาเมื่อไหร่ให้ตอบตัวเลขไทย ต่อไปข้อที่สอง จอมต้องการดาวสิบเอ็ดดวง มีอยู่แล้วหกดวง จอมต้องหาดาวเพิ่มกี่ดวง วิธีอะไร ข้อสองวิธีอะไรคะ
วิธีลบค่ะ
เฮ้อ
ค่ะ
วิธีอะไรลูก
ล
วิธี ลบ
บค่ะ
นะคะ วิธีลบ ก็คือเอา เอาหกลบสิบเอ็ดได้ไหมลูก เอาหกลบสิบเอ็ดได้ไหมคะ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะลูก เพราะอะไรถึงไม่ได้คะ เพราะอะไรถึงไม่ได้
เพราะว่ามันน้อยกว่า
ใช่
เพราะว่ามันน้อย
ถูกต้อง ตั้งโอเก่งมาก ก็คือเราจะไม่เอาเลขน้อยตั้งนะคะ เวลาลบเราจะต้องเอาเลขมากตั้งก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ ลบหก
เออคุณครูฝนค่ะ
เท่ากับ นี่ ขอเอาข้อละสีแล้วกันจะได้มองเห็นชัดเจน
ครูฝนค่ะ
ค่ะลูก ว่าไง
ต้องใส่ในแบบฝึกหัดว่าใส่ในสมุดค่ะตอนเช้าหนูไม่ได้มาค่ะ
แบบฝึกหัดค่ะลูกขา หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย เล่มสีเขียวหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดลูก อ่า พี่ไอดีนเมื่อเช้าไปหาหมอพอดีเลยไม่ทันเนาะ เล่มสีเขียวคณิตศาสตร์ของเราลูกเล่มนี้ เอเล่มนี้เลย แล้วก็เปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ หน้าไหนนี้คุณครูเปิดผิด
เคค่ะครูฝน
ร้อยหกสิบสามเนาะใช่ไหม ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามค่ะ
เออ นั่นแหละ ต่อมาหลังจากเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จนะคะ เราก็หาคำตอบเนาะ สิบเอ็ดลบหกเหลือเท่าไหร่ เอาเอาหกไว้ในใจ นับต่อไปสิบเอ็ดสิ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ ห้า ตอบเป็นเลขไทยคือเลข ห้า อย่าลืมเสมอนะคะ ว่าต้องเป็นเลขไทยนะลูกนะ
ค่ะ
จะต้องเป็นเลขไทยเสมอ นี่ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะ มีน้ำส้มและน้ำมะนาวสิบห้าแก้ว เป็นน้ำส้มแปดแก้ว เป็นน้ำมะนาวกี่แก้ว วิธีอะไร ข้อที่สามวิธีอะไรคะ ฮะ
วิธีลบค่ะ
วิธีลบ เอา เอาแปดลบสิบห้าใช่ไหมตั้งโอ ใช่ไหม เอา เอาแปดลบสิบห้าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะต้องเอาสิบห้าลบแปดค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมคะ
แปดน้อยค่ะ
อ่า เพราะว่าแปดน้อยกว่าสิบห้านั่นเองเนาะลูกเนาะ
น้อย
เด็กๆต้องจำให้แม่นเลยนะคะ วิธีลบเราจะเอาเลขอะไรขึ้นก่อนไม่ได้นะลูก เราจะต้องดูค่าด้วยว่าค่าไหนมากที่สุดเราถึงจะเอาเลขนั้นขึ้นก่อนได้นะคะ เฉพาะวิธีลบนะ แต่ถ้าวิธีบวกถามว่าเอาตัวไหนขึ้นก่อนได้ไหมได้ค่ะ แต่เขาไม่นิยมเนาะ เขาจะนิยมเอาตัวมากขึ้นก่อนเวลาไปตั้งหาค่านะคะ ก็คือสิบห้าลบแปดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปก็หาค่าค่ะ บรรทัดที่สอง สิบห้าลบแปดได้เท่าไหร่ เอาแปดไว้ในไว้ในใจลองใช้วิธีการนับต่อสิคะ ได้เท่าไหร่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้ เจ็ด นั่นเองนะคะ ใช้วิลองใช้หลายๆวิธี เพราะว่าบางคนเนี่ยมือไม่ถึงสิบห้านิ้วนะ อาจจะตั้งขึ้นสิบห้านิ้วไม่พอนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีการนับต่อโดยเอาแปดไว้ในใจแล้วนับต่อไปจนถึงสิบห้า อุ้ยทำไมตรงนี้เขามีสองขีดล่ะลูก แปลว่าอะไรเนี่ย เนี่ยตรงคำตอบทำไมต้องมีสองขีดล่ะคะ เพราะอะไร
ข้างหลังเอาไว้ตอบแก้วค่ะเขาให้ตอบแก้วค่ะ
อ่า เอาไว้เป็นหน่วย ใช่ไหมลูก เอาไว้ใส่หน่วยด้วย ก็คืออันดับแรกตอบเลขเจ็ดไทยก่อน เจ็ดแล้วอะไรต่อคะ ไปดูหน่วยซิ หน่วยมีหน่วยเป็นอะไร
แก้วค่ะ
แก้ว นั่นเอง เอ่อ ขอสีเหลืองแล้วกัน อ่ะ เจ็ดนะคะ เจ็ดอะไร ดูข้างบนนะคะ หลังตัวเลขนะคะ เขาจะบอกหน่วยก็คือเจ็ดแก้วนะคะ ฝึกสังเกตดีๆ คุณครูบอกแล้ว
ครูคะบ้านจะฝนตกแล้ว
ครับลูก อาร์ตี้ไม่เคยเห็นฝนตกเหรอลูก เออ อาร์ตี้ไม่เคยเห็นฝนตกเหรอ
ไม่เคยเห็นฝนตกหรอ
อ่ะต่อนะ ข้อที่สี่นะ อาร์ตี้เสร็จหรือยังน่ะ คนนี้เสร็จแล้วเอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาเขียนนะคะ
เอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาเขียนนะคะ
ต่อไปข้อที่สี่ มีกี่ข้อเนี่ยมีหน้าต่อไปไหม
คำที่ ถึงคำที่เจ็ดสิบสี่นะคะ
โอ้โห
คำที่เจ็ดสิบสี่
ต่อ มี มีถึงข้อเก้าเลยนะเนี่ย คุณครูนึกว่ามีแค่สี่ข้ออุตส่าห์ใจเย็น
อุตส่าห์ใจเย็น
ครูครับเขาทำ
ต่อไปนะ
เขาให้ทำอีกครูครับ
อะไรนะ
ครูครับ
คุณแนทให้ทำถึงข้อไหน เฮ้ยคุณแนทให้ทำถึงข้อไหน ให้ทำถึงข้อสี่เหรอ ใช่ไหม
ใจครับ
อ๋อ คุณแนทให้ทำถึงข้อสี่
ได้ครับ
อ่ะ ข้อที่สี่นะคะ ย่ามีดอกกุหลาบสีแดงสิบสามดอก มีดอกกุหลาบสี เหลืองเจ็ดดอก กุหลาบสีแดงมากกว่าดอกกุหลาบสีเหลืองกี่ดอก วิธีอะไร ข้อที่สี่วิธีอะไรคะ ตอบได้ไหมเอ่ย วิธีลบนะคะ ก็คือเอาเลขที่มากกว่าตั้งนั่นเอง
ลบค่ะ
สิบสามลบเจ็ดนะคะ ต้องเอาเลขมากตั้ง ห้ามเอาเลขน้อย เพราะว่าเดี๋ยวจะหาค่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปยงไป
อาตีถึง
เอาเลขน้อย
ยืน
คำอาตีถึงคำที่เจ็ดสิบสี่แล้วครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะหาค่าไม่ได้นะคะ ไปยงไปอยู่
ครับ เอาคำศัพท์ขึ้นมาเขียนลูก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เขียนทุกวันคำศัพท์เนี่ยเขียนทุกวันเอาขึ้นมาเลย
สี่เหลี่ยมนะเขียน
เดี๋ยววันมาส่งก็จะได้สบายไม่ต้องรีบ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ต่อไปนะคะ หาคำตอบค่ะ เจ็ดลบสิบสามนะคะ สิบสามลบเจ็ดเนี่ยได้เท่าไหร่ เอาเจ็ดไว้ในใจ ใช้วิธีการนับต่อค่ะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นั่นเองนะคะ ใช้วิธีการนับต่อคือได้หกนิ้วก็คือตอบหกนั่นเอง
นั่นเองนะคะใช้วิธีการนับต่อคือได้หกนิ้ว
สวัสดีครับ
หก
นั่นเอง
อ่ะ
ครูคะสวัสดีค่ะ
ต่อไปนะคะ
ครับ
บรรทัดสุดท้ายก็คือตอบเป็นตัวเลข อาร์ตี้ว่าอะไรคุณครูไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยเนี่ย พูดดังๆได้ไหม ฮะ
เลยเนี่ยพูดดังๆได้ไหม
สวัส ดีครับ
ไม่ได้ยินเลย เพื่อนๆได้ยินว่าอะไรบอกคุณครูหน่อยสิ อาร์ตี้พูดว่าอะไรอ่ะ
อาร์ตี้พูดว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีไหม ครับ
อ่ะ ได้ยินอาร์ตี้ว่าอะไรเพื่อนๆ
เขียนแล้ว
อ่ะได้ยินอาร์ตี้ว่าอะไรเพื่อนๆ
มีเรื่องไม่พูดดังๆ
ไม่ได้ฟังครับ ไม่
คุณครูไม่ได้ยินเสียงอาร์ตี้อ่ะ
รู้ค่ะอาร์ตี้เขียนแล้วครับไม่
เสียงอาร์ตี้อ่ะ
อ่ะ
ได้ยินครับ
อ่ะ อาร์ตี้เขียนเลย เขียนเลยลูกเขียนเลย
เขียนเลย
อาร์ตี้เขียนเสร็จแล้วครับ
เขียนเสร็จแล้วไม่เขียนอีกเหรอ เขียนอีกแล้ว เขียนอีก คำศัพท์นะเขียนอีก เขียนหมดแล้วเหรอ ถึงเก้าสิบเก้าหรือยัง
ครูครับ
เขียนหมดแล้วเหรอ
คุณครูครับ
เก้าหรือยัง
งู
ว่าไงจูเนียร์
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
ผมเขียนถึงคำที่หนึ่งร้อยแล้วครับ
เจ็ด
อ่าเขียนสวยหรือเปล่าเนาะจูเนียร์นี่ เดี๋ยวจะให้แก้ทั้งเล่มนะถ้าเขียนไม่สวยมานะ เดี๋ยวให้แก้ทั้งเล่มนะ อ่ะตอบก่อนอันนี้คือตอบหกนะคะเลขหกไทย เดี๋ยวรอบนี้จะมีการให้กลับไปแก้ด้วยนะคะถ้าเขียนเละเทะรีบมา
คุณครูครับ เจ็ดสิบ
ว่าไง
เจ็ดสิบสี่ครับ
เออนั่นแหละเขียนอีกเขาถึงเก้าสิบเก้านู่น เขาถึงเก้าสิบเก้าเลยลูกชาย เดี๋ยวจะมีคนแซงอาร์ตี้แล้ว เสร็จแล้วข้อที่สี่ อันนี้คืองานค้างวิชาคณิตศาสตร์กราฟเคนมีไหมคะกราฟเคน ใครค้างกราฟเคนไหม มีใครค้างกราฟเคนหรือเปล่า เดี๋ยวให้เวลาทำงานค้างก่อน
คุณครูครับตอนนี้อันที่เจ็ดสิบหกครับ
หืม
แล้วการเขียนคำที่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบ
ครับลูก
หกแล้วครับ
ต้องเขียนต่อเรื่อยๆเลย เพราะว่าเราจะต้องถึงคำที่เก้าสิบเก้าซึ่งเหลือเวลาอีกสิบกว่าวันเองนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยลูกๆต้องมาเอาข้อสอบปลายภาคอย่างเงี้ย
หนูเขียนถึงคำที่สี่สิบสี่แล้วค่ะ
เออเขียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอถึงวันส่งเดี๋ยวจะช้า
แปดสิบสี่ค่ะ คุณครูฝนขา
ค่ะลูก
ขอดูการแค่หน่อย
ได้ค่ะคณิตเสร็จหมดทุกคนหรือยังลูก
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะเปิดกราฟเค้นให้เพื่อนนะเสร็จหมดทุกคนหรือยังคณิตศาสตร์ น่าจะเสร็จหมดแล้วหรือเปล่า มีไหมมีใครไม่เสร็จคณิตตรงนี้ไหมคุณครูจะเปิดกราฟเค้นนะ อ้าวไม่มีคนตอบงั้นเปิดให้กราฟเค้น อ่ะน้องไอรีนดูกราฟเค้นค่ะลูก เดี๋ยวแป๊บนึงคุณครูจะขยายให้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ
ครูปิดคุณครูครับปิดสไลด์คณิตศาสตร์ก่อนสิครับ
อะไรนะ
ครูฝนคะหนูเห็นเป็นค
เห็นไหมไอรีน
ณิตศาสตร์
ปิดสไลด์คณิตศาสตร์ก่อนครับครู
เอ้า
วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ทำไมมันเป็นคณิตศาสตร์ เอาใหม่นะ
มันมันค้างมั้งครับครู
ค้างหรือเปล่า แต่หน้าจอคุณครูมันขึ้นกราเคนนะ ตอนนี้เป็นกราเคนยัง
ไปแล้วค่ะ
อ่า นั่นแหละอ่ะ
ไปแล้ว
ต่อมาคือกราเคนคนที่ยังไม่เสร็จกราเคนค่ะ ทำกราเคนได้เลย
ครับ
ครับลูก พรุ่งนี้ใส่ชุดพละพร้อมเพรียง หมวก ลูกเสือ ผ้าพันคอ ให้เรียบร้อย ก็มาเวลาเดิม คิดว่าเวลาน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มาประมาณแปดโมงนั่นแหละ แปดโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แปดโมงสี่สิบคุณครูก็จะเลิก แปดโมงครึ่งวันนี้พรุ่งนี้คุณครูจะสร้างห้องเร็วขึ้นหน่อยนึงนะคะ พรุ่งนี้จะสร้างห้องเร็วขึ้น ดังนั้นก็ใส่ชุดแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ รองเท้าผ้าใบยังไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่แค่กางเกงแล้วก็เสื้อนะคะ ถุงรองเท้ายังไม่ต้องใส่ ถุงเท้าก็ยังไม่ต้องใส่ ก็แต่งเสื้อกับกางเกง แล้วก็ผ้าพันคอ แล้วก็หมวกให้เรียบร้อยพรุ่งนี้นะคะ มาให้ตรงเวลา ถ้าตื่นสายคุณอาจจะไม่ได้เข้า เพราะว่าพรุ่งนี้รวมกันทั้งหมดสามห้องนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะเปิดไมค์เล่นพิมพ์แชทเล่น ขอแค่ตัวเองอย่าทำเหมือนคนอื่นเขา เดี๋ยวคนนั้นเขาจะโดนจัดการเองนะคะ ไม่ต้องห่วงโดนแน่นอน คนที่ป่วนเพื่อนๆนะคะ จะมีการจัดการแน่นอน ตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองก็พอ ไม่ต้องไปทำเหมือนเขา ถ้ารู้ว่ามันไม่ดี ไม่งั้นจะซวยกับเขาไปด้วย ตอนนี้งานใครค้างนะคะ ก็เอามาทำให้เสร็จมีแค่คณิตศาสตร์แล้วก็กราฟเคน ส่วนคนที่เสร็จหมดแล้วให้เอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาเขียนต่อ จนถึงคำที่ เก้าสิบเก้า นะคะ เพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบสอง เป็น เก้าสิบเก้า เพราะว่าคุณครูเช็คแล้วในสมุดคำศัพท์ถึงคำที่ เก้าสิบเก้า จะจบหน่วยที่สี่พอดี จะจบหน่วยที่สี่พอดีคำที่ เก้าสิบเก้า เอาขึ้นมาทำได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องไปรอนะคะ ว่าให้คุณพ่อคุณแม่พาเขียนเนี่ย ตอนนี้ลูกๆมีเวลาคือเขียนได้เลย พอวันมาส่งจริงๆเนี่ยจะได้สบาย จะได้ไม่ต้องไปนอนดึกเขียนจนกล้ามขึ้นนะคะ ถ้าเราเขียนไว้ตั้งแต่วันเนี้ย วันนั้นเราก็จะสบายวันที่มาส่งอ่ะ
ครูฝนค่ะหนูเสร็จ
โอเค เอาคำศัพท์ขึ้นมาเขียนได้เลยลูก
แล้วค่ะนี่ค่ะ
ไหนคะ เก่งจังเลย เหลือวิทยาศาสตร์เมื่อเช้าไอดินมาทันวิทยาศาสตร์ไหมลูก หืม
ไม่ทางค่ะ
มาไม่ทัน
หนูไม่ทางค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะเอาตัวอย่างของเพื่อนส่งให้ไอรีนดูนะลูกนะ เพราะว่าเมื่อเช้าคุณครูก็เข้ามาไม่ทันคุณครูทิพย์เหมือนกัน คุณครูก็ไปสอนห้องสามอยู่ เดี๋ยวคุณครูเอาตัวอย่างของเพื่อนให้ดูนะลูกนะ จะได้ตามงานทันเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ไม่ยากลูกของคุณครูทิพย์ไม่ยาก ใครที่ยังคลิปไม่ครบนะคะ ให้เวลาถึงวันนี้เที่ยงคืนนะคะ วันนี้ถึงเที่ยงคืนเท่านั้น ถ้าเลยเที่ยงคืนปุ๊บเป็นวันใหม่หักคะแนนทันทีนะคะ ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย ให้เวลาถึงแค่วันนี้ถึงเที่ยงคืน รีบเรียนเสร็จแล้วไปอัดคลิปให้เรียบร้อย
คุณครูครับ
ครับ
ครูครับ
อะไรลูก
ผมอัดคลิป
พ่ออากันเอาไป พ่ออากันเอารายงานไปส่งยังครับ
หมดแล้วนะคะ
คุณครูยังไม่เห็นนะ ของอาการน่าจะมาแล้วแหละ เพราะว่าคุณครูเพิ่งไปเอาเมื่อเช้า แต่ว่าช่วงบ่ายคุณครูยังไม่ได้ไปเอาใบงานเลย น่าจะมาแล้วแหละ คนที่ยังคลิปไม่ครบนะคะ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเรียกชื่อก่อน ตามแล้วตามอีกนะ แล้วเราไม่ตามแล้วนะ ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย จูเนียร์ส่งมาแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
ไหนดูซิ จักรพรรดิอยู่ไหนเนี่ย จักรพรรดิเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะเปิดตรวจหลังสอนเสร็จนะ คอร์สขาดอีกสองวิชา จูเนียร์ส่งมาแล้ว เดี๋ยวคุณครูยังไม่ได้ดู เผื่อมีการแก้ไข ปริชัดไม่มาเลยวันนี้ น้องไนท์ขาดอยู่สามวิชานะคะ ก็รีบมาส่งด้วยนะคะ แบบประเมินครั้งที่สอง คุณครูอยู่ถึงสี่โมงครึ่งนะคะ เพราะว่านอกนั้นจะมีการอบรมต่อคุณครูเขาไม่ว่างมารับนะคะ
ครูอัดคลิป
อะไรนะลูก
หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
หนู อัดคลิปคุณครูหมดแล้วนะคะ
โอเคค่ะ มีแค่สองสามคนลูก ที่ยังไม่ได้ส่ง ที่ยังไม่ครบ บางคนก็ได้แก้ไข เพราะว่าทำมาไม่ถูก คุณครูเลยให้แก้ไขที่จริงถามว่าไม่แก้ได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าลูกจะโดนหักคะแนน คุณครูก็เลยให้แก้ไขดีกว่า อยากให้ได้คะแนนเต็มนะคะ แต่ถ้า ไม่อยากแก้ได้ไหมได้นะคะ ไม่อยากแก้ก็คือเอาอันเดิม คุณครูก็จะให้คะแนน เอ่อ เพราะว่ามันผิดนะคะ คุณครูก็ต้องหัก แต่ถ้าอันไหนผิดคุณครูก็ต้องบอกแก้ ถ้าแก้มาคุณครูก็บวกคะแนนเพิ่มให้ อ่า นี่คุณครูรู้แล้ว พรุ่งนี้สัญญาว่าเน็ตดีแน่นอน จะไปซื้อที่ ยู เอส บี แลน ก่อน เพราะว่าโน้ตบุ๊กคุณครูมันไม่มีที่เสียบแลนนะลูก ครูก็งงว่า เพิ่งสังเกตนะว่าของตัวเองไม่มีที่เสียบแลน เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อ ยู เอส บี แลน ก่อน เดี๋ยวสอนเสร็จก่อน แวะซื้อก่อนกลับบ้าน ตลกมาก มันเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นอะไรไม่รู้ แล้วพอเราใช้สัญญาณ Wi-Fi ใช่ไหม แล้วเวลาฝนตกอย่างเงี้ย Wi-Fi ก็มีกระตุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเสียบสายแลนน่าจะไม่มีปัญหาหรอก เหมือนทุกที เดี๋ยววันนี้คุณครู วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ ลูกๆนะ ก็หวังว่าจะรู้เรื่องอยู่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาดีแน่นอน พรุ่งนี้กลับมาดีแน่นอนสัญญา
คุณครูครับ
ครับลูก
เขียนคำศัพท์เสร็จแล้วครับ
ได้กี่คำ ไหนโชว์สมุดคำศัพท์สิ ไหนโชว์ จะได้ลบใหม่หรือว่า จะได้คำชม <laughs> ไหนใกล้ๆเต็มบรรทัดหรือเปล่า ไม่เห็นเลย เน็ตคุณครูกระตุก โอเค ดีกว่าเมื่อก่อนขึ้นเยอะเลยเนาะ ดีขึ้นนะ เรื่องตัวหนังสือพี่จูเนียร์ดีขึ้นนะลูก ปรับไปเรื่อยๆครับ ปรับไปเรื่อยๆ แต่ดีขึ้นจากตอนแรกที่เรารู้จักกันมากันมากเลย จากตอนแรกอะ ตอนแรกคุณครูแทบจะร้องไห้ ตรวจสมุดคำศัพท์แต่ละคนนะคะ แต่หลังๆเด็กๆดีขึ้นมากนะ รอบนี้สมุดคำศัพท์ดีขึ้นเยอะเลย ก็ขอชื่นชม เดี๋ยวเหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวครูฝนจะปล่อยระหว่างนี้ก็ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์รอคนที่เสร็จแล้วก็ให้นั่งพัก อนุญาตให้นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง
วาดรูปค่ะ
อะไรนะลูก
วาดรูปค่ะ
เออนั่นแหละ
พักวาดรูป
นั่นแหละ วาดภาพรอ รีแลกซ์ตัวเองรอนะคะ เพราะว่าเรางานเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ก็เดี๋ยวให้นั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะ อยากทำอะไรก็ได้ แต่ห้ามกดออกนะคะ คุณครูไม่ได้ยินเสียงน้ำตาลเลย เสร็จหรือยัง คัดคำศัพท์ อยากไปพักหรือยังคะวันนี้ อยากพักหรือยัง ไม่งั้นก็จะยังไม่ปล่อย
ยังแล้วค่ะ อยากพักแล้ว
อ่ะ เด็กๆคะ คุณครูขอย้ำอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว เดี๋ยวขอย้ำอีกรอบนึงว่าพรุ่งนี้ใส่ชุดพละนะคะ ชุดพละแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กางเกงพละด้วย แล้วก็ผ้าพันคอ แล้วก็หมวกลูกเสือให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ใครยังไม่ซื้อรีบมาซื้อได้เลย ก่อนที่จะหมดเวลานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ใส่เหมือนเพื่อนนะ ชุดพละด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดนาที เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปล่อยนักเรียนก่อนเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปพักด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้ขออภัยเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก